ทำนั้นมันจะแข็งมันบ่ที่เจ้าบ่ถืกตีนมันเขาให้ แต่มันเจือ เออ ใช่
จ้างป่านคันนาพี่น้องมื้อนี้ มีอยู่สิบเก้าคนลองไปซื้อเบิ่งพี่น้องเอ้ย ว่าละสิบบาท ชื่อเลขคือมื้อนี้เลขออกขอให้โชคดีสุขุสุคนเนาะ สิบเก้าคนผู้มาป่านนี่เฮานับเบิ่งเลย สองสี่หกแปดสิบ สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเนาะ สิบเก้าคน ว่าละสิบบาทพี่น้องถึกหรือแพง จ้างแถมบ่แม่นจ้างป้านเนาะ มาคุมงานเองเลย น้องมังกรมาคุมงานเองเลย สบายดีพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุขุสุคน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง วันนี้ก็จ้างป้านคันนา จ้างแถมคันนา บ่แม่นป้านเนาะ
โอ้มึงบ่ได้ลงเขาหวยบ่
ไป
ปลาละ
ไปนะ
ไปกูมือว่าบ่เห็นได้เฮ็ดปวกอะ
เออป้า คันแถมนี่เนาะเออคันจ้างคันป้านใหม่นี่ว่าเท่าใดเนาะ
บ่แพงแล้ว
ว่าละสิบห้าบ่
เศร้าอยู่ ที่หาใครสิเฮ็ด
เนาะขนาดแถมยังว่าละสิบเนาะ
แถมยังชีวิตอยู่ ได้ไปปะไหมจ๊ะ
บ่สมมุติมันบ่ได้ถามเขาเจ้าเบิ่ง บ่มีหม้องป้านแหละถามสมมุติเบิ่งว่ามันเท่าใดคันเฮาป้านใหม่เนาะพี่น้องเนาะอันนี้แบบว่าแถมซื่อๆนี่ ว่าละสิบบาท มาสิบเก้าคนพ่อพ่อไก่น้อยก็มาพู้แล้วก็ลุงฮักเนาะ
เจ้ามา
ที่เฮารู้จักแบบ อันนั้นนะลุงพี่น้อง
เฮ้ย อ้าไปโยนที่ดินสิมา อายุมือ
แล้ว ผู้ทางผู้เขาลุงตาหลายคนอยู่พี่น้องเอ้ย หลายคนอยู่เนาะ ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็มาคือกัน
ไปไปจนไหม
ผู้ ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ มาป้าน มื้อนี้น่าสิแล้วเพิ่นว่าพี่น้อง
หลายคนเนาะมันก็
หลายคนมาก็ม่วนเมื่อยก็คือว่าใครแหน่ เฮาหลายคนเด้ วุ่นวันวุ่นวันจุบจับจุบจับ จับคู่จับคู่กัน ทีมงานเก่าเพิ่นซุเพิ่นเคยไปป้าน
ยายอยู่ในถุงหรือว่าสิ
ในทุ่งนั่นแหละ อยู่เมื่อให้เด้อมังกร นี่พี่น้องมันแปร แล้วมันเก็บน้ำบ่อยู่เฮ็ดนากับเขามัน บ่ค่อยอยากงาม ก็เลยให้เขาเจ้ามาแถมให้ใหม่
ตายก็มีไหน
จ้าง จ้างเขาเจ้ามาแถมเนาะ
ตาย
เป็นอะไรพี่น้องธรรมดาอยู่บ่ ราคา กับแถมนี่เนาะ
แล้วเราแกงกล้องแล้วก็ลุกมากคือเก่าเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อพี่น้อง เจ้าของบ่มีเวลามาแถมพี่น้องเลย มีแต่เวลาไป หาเห็ดปวกเนาะ ไปหาแต่เห็ดปวกคู่มือบ่มีเวลามาแถม บ่มีเวลามาแถมคันเทนา ก็เลยจ้างเอาพี่น้อง ว่าละสิบบาทกับคันพันว่ากับหมื่นหนึ่งเนาะ น่าสิได้อยู่ประมาณพันว่า ก็ประมาณหมื่นหนึ่งพี่น้องเลย
ตายมันเรียนไวๆครับเต้าปัญญา
ทางนั้นจะเป็นลุงหักเบาไข่
พื้นในพื้นมันหันละ
อันนี้เป็นคันสุดแดนเนาะคัน คันสุดแดน
หยอกกันด้วยหยอกเด้อ งัวย้อนได้ ยังงัวเพิ่มอยู่โอ้ย
เว้นเลยเนาะ
บริเวณแล้วแค่เอาพี่มันปวด
แล้วจะว่านะ
ยำจะซีด
มันยากเข้ามากินแขวอีก
เออมันหลายนี่ก็ซองแล้วแล้วมาเพิ่มอีกก็เป็นสามนี่แหละว่ะ โอ้ยก็บ่เลยเนาะ เป็นสาม
เออก็ทำไว้ไฟไฟมันหั่นล่ะ จำซื้อจะเป็นผู้ใดมันเลยเนาะ แต่ว่านั่นคือนี่นั่น เขาเรียกเฮ็ดเวียกน่ะบ่ไหวเด้อเขาเรื่องไปนะห้วย อยู่ไส มีอีกบ่โลด
บ่ได้เคย
ฮะ
ว่าน่ะบ่ได้บอกว่ามา
โอ้ย บ่เท่าท่อนเลยแล้ว
โอ้ย
บ่ได้ชุบแล้วเป็นมาตัวเดียวกันโอ้ยเบิดน้ำมันรถซื่อๆ
อยู่แล้วกันแล้วก็บอกแล้วว่า
ตายเลยวะ ขี่รถไปน้ำมันซื่อๆอยู่มันว่านี่นะ
ไปอะไรเคยพอมาเอามา
สรุปแล้วมาเทิงด่างตัวเดียวนั่นเบียดเราไปแล้ว บ่ไปวันนี้ ไปวันนี้
ไปบ้านนี่
เออ
อยู่บ้านบ่อยู่หน้า
อยู่ มาฟังหน่อย
มันไปแน่ใครก็มันเน่า
นั่นแล้วเจ้าจะให้ลุงเกยว่านี่นะ ขี่รถสวนกันเลยเคยอยู่
ยุ่งมาได้ตะกร้าแคบตะกร้าเนาะ บกป่าบุคนา
แล้วบ่ตะไคร้มื้อนี้นะ
บักโพดนะนะเรื่อง โตเนี่ยนั่นน่ะ
ลุงเจ้ย ลุงเจ้ย บ่ค่อยอยู่นะต้นใหญ่แล้วมือผลายเนาะยามมื้อแรงมาไปกองตีนกระไดนะ บ่ก็เล่นน้อยก็ได้ไล่นะ
อ๋อ
อ๋อ
ตัวน้ำขี้ดินนั่นไหน
เออกองกองอยู่ มันเข้ามาในแสงอันโซลาร์เซลล์นะ
เอาอยู่
กลางคืนหรือกลางเว็น
กลางคืนนี่แล้ว น้ำเกิดน้ำเกมมันที่จะอยู่บ่ดำกุมหำอยู่ในเกิบนั่น สิลงไปเหี่ยวนะจนว่า เอาเสียมาสั้นไว้แต่ก่อนสิก่อนสิใส่นะเอาเคียมเคลียร์เคลียร์เคลียร์สิก่อน เคลียร์ให้บงตกสิก่อนจะใส่เกิบ
มันไรกันนะบ่
กะลีแล้วกองร้อนอยู่เนาะ
หายาไปอยู่นั่นไปคะแนนนั่น
เป็ดน้อยนั่นเป็ดน้อยตัวเดียวนะมันจะกินบ่ไหว
มันหลายโพด
มันหลายโพด
หายาเราไป ไปเล่นไปอยู่น้ำเผาบกนั่นน่ะห้อย
นายก็คือยักษ์แว่นขึ้นนี่ครับไปจอดรถ
สิบเก้าคนพี่น้อง
ตามตีน
ถ้ารุ่นเบิ่งสิแล้วหรือบ่แล้วเนาะ
ไปหาหลีแดด
กลางเว้นเนี่ยนี่เพิ่นเพิ่นฮอด
เมิดมื้ออันนี้แต่เขาเจ้าว่าสิเมาจนแล้ว
ตามรถตามยาง
แต่บ่ฮู้ว่าสิแล้วบ่
เสียฟ้าเขาตกไปด้วยกันเขาไปชนรถ คอยผู้ย่านนะผู้ว่าแล้วเสียมบนนี้จะกระได้ได้เสียม ก็จีใส่ก็ต้องเอาเสียมมัน ตีซะก่อน
ปื๊ดยังไปต่อไปมันก็ แลน ใต้ปกควรหอก
ไม่ร้อยจนว่าเจ้าก็จะโพดเลยเฮ้ยแต่มันโบราณไปนั่นแต่ว่าเพื่อนมาพอเองป่าถูกป่ะสัตว์ ว่าเดี๋ยวชื่อเจ้าว่าเอาว่าสัตว์
จับร้อยไปเบิ่งเด้
แล้วนี้ก็ได้แล้วก็หลอนๆอยู่
เป็นดีเด่นออกก่อน
ง่ายคนกับอันนี้ที่คนกับคนที่ผิดที่แน่ว่ะไอ้นี่เก่งว่ะ
โอ้ยน้ำหัวเลยจนมันเน่า
<laughs>
เจ้าหัวนะแม่งรถไข่
ไม่ร้อยว่าไม่เท่าเยี่ยมไปหาหน่อไม้นั้น มันออกมาตามตามคอเสือตามมันหัวน่ะมิจะบงแล้วไม่ใช่จะเกลียดแล้ว
ป่าได้ตัวนี้ได้อยู่แค่ป่า
ยันพวกหน่อย
เขาก็ได้ตัวนะ หอยและหยาดเนี่ยมันนะ
ตัวหนึ่งน่ะกูก้อย
หาคะแนนแต่ว่าเขาไปโคกไปป่ากับบุเลือกตาเบิ่งนะคือว่าไปกับไปอย่างเดียวเลย ฉันจะตาชี้เสือกหาตาต้นไม้นะวาย เอออยากเล่นหุ่นแหละ ก็ว่าขั้นว่าไปเลยคือไปเลยแค่นี้ ไปแบบบ่เบิ่งอะนะ
เบิ่งมันก็ถ้าบ่เห็นน่ะคือเจ้าเห็นว่า
ไปแบบบ่เสือกตาเบิ่งเห็นกะยามันเห็นกับเฮาบ่ได้หาต้นไม้ เห็นนี่คือไปเลย
เขาจะมันแนมคืออยากจะว่าอย่างนี้เหมือนนะ
พี่และบริเวณ ที่แถมกับพี่น้องผู้
เดี๋ยวในดอนหน้าดอนหน้ามาชาวลินน่ะนี่ยังเห็น
คืนนอนผู้
คอยเป็นบาละแวงงูนะ
มองหัวผู้เนาะ นะครับบริเวณป่านี่เลย
ก็ที่บละแวงอะไรเนาะก้มก้มว่าเห็นเก็บก้มเก็บเห็นเงยขึ้นมางูทันอยู่กับใครของกำพาไป
บริเวณป่าแถวหมอง เขาเจ้าจอดรถนี่เนาะ หมอง
เอาก็สำหรับส่วนแล้ว
แถมกันหน้าก็แถมหมดคู่คันเลย
เอาก็ไปเก็บกับลุงคอนกับเฒ่าหั่นเด้ เออ ก็บ่ได้เฮ็ดมือนั่นน่ะระแวงงูนั่น
ลางคนก็ใส่จกลางคนก็ส่วน
จรวดนะความ
แล้วแต่ผู้ถนัด
ระแวง
ไผถนัดหยังก็เอาอันนั้นเพิ่นว่า
เสียงขวกอะไรก็ระแวง
ทั้งจกทั้งส่วน
ตาเฮาดอก เห็นแล้วโอ้ยอยากยอม
แต่เสียงขวกแล้วเราแหลกกันเลยเพิ่นนะ
เออจอแม่นเพิ่นเรื่อยแล้ว ยอมเลยนะ คนยากไม่ใช่กระแวงบัดเลยนะ นี่นี่เอาเลยเรื่องเรื่อง แบบมายังต่อขาก็เป็นดงหัว จะว่าเพิ่นกันเรื่อย ฟาดก็ลักเคยเกิดที่ว่าบริฟาด มันตักขึ้นมาเบิดเลย ตัก เบิดเลย
มาแล้วลูก ยินดีบ่ฮอดมือได้ดิ
แม่นบ่ น้ำเย็นเด้อน้ำเย็นเด้อใครบ่ทันได้กินในกระตุกนะ
หลายบ่
ไปได้เอาไปแคมแล้วไปได้ ไปแน่บ่เลี้ยวบ่
ใครแน่อยู่ลุง คืออยู่ดอก กะว่าสิแล้วอยู่ลุงมื้อนี้
โอ้ยบ่อยากแล้ว ย่านบ่อยากแล้ว
เนาะ
แล้วแล้วมื้อนี้เร่งมาแล้วเลย
พูนผู้ผู้ใหญ่เพิ่นว่าให้แล้วว่าซั่น
สบายดีเด้อพี่น้องมื้อนี้นำทีมนี่คือเก่ามื้อนี้
ว่าผู้ใหญ่บ้านเพิ่นพี่น้อง
มื้อนี้นำทีมงานสิบเก้าคนพาลูกบ้านมา บ้านคณะนี่ช่วยเพิ่นนี่
โดย
ถือว่าเพิ่นบ่ได้จ้างในบ้านเพิ่นหาช่วยเนาะช่วยลูกบ้าน
โดยโดยโดย
เออเป็นเนื้อเป็นอย่างไรพอได้ตอบแทนบุญคุณเพิ่น
โดยผู้ใหญ่
สิบเก้าคน
แล้วบ่ผู้ใหญ่
บ่แล้วบ่แล้วแต่ว่ามื้อนี้ให้แล้วมื้อนี้
โดย มันก็
แต่นั้นพวกกัน ลูกบ้านเลยว่าง่ายแบบที่ตื่น
ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นนำทีมเพิ่นว่าพี่น้อง นี่
นำทีมอีกคือเก่า
โดย
นอนแล้วจะนำ
บ่แล้วก็ ยังเหลือบ่หลายคือว่าเลยพี่น้องเอ้ยหลายคนอยู่แต่สิให้แล้วก็คือว่าแล้วมันร้อนมื้อนี้เนาะ แดด
คือมื้อนั้นเมาหมดมื้อ
โดย มื้อนั้นมันบ่แดดบ่
แต่ว่ายังยังใครอยู่ซ้ำนี่สวยก็ยังบ่ได้กล้าปานใด
บ่มื้อนั้นแบบว่า
บ่ก็ยังพอนั่นอยู่ตามเก่าคำมันแดด ทำนี่ว่ามันเฮ็ดบ่ได้ได้ได้นี่
โดย คือว่านี่ก็แดดแดดเนาะ
บ้านนี่มื้อนี้ยังใครแน่นี่
โดยมื้อนี้มันเป็นแบบมกเทานี่
เข้าบ้านนี่โหซ้ำนี่เจ้าสิเฮ็ดได้บ่
นี่ช่างแต่เดี๋ยวนี้เราเคยนะนี่ นี่เราเคยช่างแห้งอะไรนี่นี่นี่ เวลาไถหน้าน่ะ
เออเหยียบแต่
ว้าเรือไทยเหยียบนี่ โอ้ย
เดินสิแตกไปนะ ร้อยห้า
น่าสิได้อีก
นี่จะไปขุดคันหน้าเว้ย
แก้ข่าวเนาะลุง เออบ่แม่นปัญหา
โอ้ยบ่ได้ขุดย้อนดอก กินเล็กยุ้มเทื่อหนึงเทื่อซอกับ ไปทางใหม่เลย
คันหมุนบ่
โอ้
บ่แล้วเฮาก็มาให้นี่ให้นี่เก็บคืน
เออ
ส่งให้ตัวให้เฮาลงมากูให้ก็บ่ได้เลย
ไหวดอกมุนเบิดแล้ว
มันใกล้ไปนี่เปลืองข้างหน้า เนาะจอดอยู่วางนี่ก็ไหลกันเลย
โดย มันให้ให้ยาวอยู่แต่มันน้อยเนาะพ่อใหญ่เนาะความกว้างมันน่ะ
เพิ่งหันไหลกันไปเลย หมายความว่าสามไห้นี่หมอรถอยู่กลางเอาให้มันแล้วนี่
ให้ สามให้เนาะสามให้ต่อ
สามไห้ให้รถอยู่กลางเขาก็แล่นไปเลยกับบ่เปลือง
โดย
ขึ้นสดมันพูดแบบนี้
คันได้ลงกูให้นี่ว่า
โอ้บ่ได้แล้วบ่ลงแล้วเขาต้องไล่ไปแบบนั้น ไล่สามไห้โต โตรถโตรถไปเขาเก็บไปเรื่อยๆ ว่าสิเอาคู่ไปยังขี้สิบ มื้อนั้นสิบสามมื้อน่ะ มื้อนี้สิบเก้ามื้อนี้
อ๋อบ่ทราบบ่ทราบ
เริ่มต้นขี้ก็เลยขี้เลย
เออที่มาเป็นยังขี้คือ
ดู
มื้อนั้นสิบสาม
มื้อนี้สิบเก้าคน
มื้อนี้สิบเก้าคน
เพิ่มขึ้นมาอีกหกคน
เออ
พอดีนี่กล้าสุเจ้ายาวเนี่ย การแล้วมือนี่ก็จัดการเลยมือมือนี่ไถหมดเลย
โดย คันแม่นฝนตกมาน่ะดำได้เลยได้อกะ
ได้แต่ว่าไถไว้สามสี่มื้อเนี่ยดำได้โลด
โดย โดย
ผู้ดีกับหยากมันสิตาย ก็ว่าได้ทิศหนึ่งโอ้ยดำคัก เปิดขึ้นมาหมอหญ้าผู้ดีกำลังสิตายเลย เขาดำปกไปเลยในหัว
แต่กี้ก็ว่าสิไทยมื้อนี้แหละ
โอ้ยให้ชุมผักแล้วมาเจรจาใหม่มึงดู ว่าเนี่ยสิมา ไปซื้อบังซี่มาซีดก้าว่า
โดย
บ่เฒ่ายาไม่ผลนะ
ว่านนี่
เออแล้วคือก็อยู่ว่าจะพูดไว้อยู่ได้
ว่านจะไปซื้อบังชีพว่านนี่
เออในก้าขนาดเด้อโบงนะบ่ไปเบิ่งมันกินจนสิเบิดมันกิน
ปีนี้ปุ้ยเนาะเข้าแถวป่านะผู้ใดบ่กล้านี่บ่กล้าเขา ผู้ใดย่านบงนี่หลายอีหลี
บ่ว่าแหละ
แลดมาว่า <laughs> เป็นสายลงมา
เอาแบตยูกกันเด้ตอน บ่เอาได้แบตเต้าลมมันมันแพงเอาแบตยูกกัน
เออไปโยกกันแล้วก็ใส่
เออพอใช้สามร้อยห้าสิบเลยน่ะ
เดี๋ยวโยกนะ
อืม
ก็แบบไฟฟ้านั่นแพงบ่เฒ่า
โอ้ยเจ็ดเป็นร้อยพุ่น เขานั่นเห็นเขาออกมาไล่ก้นมาทำตัวให้เจ้าซื้อน่ะ สามร้อยเต็งว้าย คือแค่ซื้อห้านตัวไหนปรากฏว่าเจ็ดแปดร้อยเรา ผมสิมาซื้อคนนั้น ของอีห่อมันก็บักคักเนาะรุ่นยางเหลืองๆที่กินนี่ เฮือนหมอคงนี่บูรุษได้ห้าร้อย
เราเฒ่าที่ใช่ไหม
ปกสองพันจีนน้อย มันเล่าห้าร้อยห้อย หัวน่ะ ตัวเดียวกันอ่ะสามร้อยสามร้อย อ่ะสามห้าเท่าไหร่เด็กเลย เออมาต่อมันเกินเลย น้อยห้าร้อยมาต่อสามร้อยห้อย ลุกลุกลุกไปเขาครึ่งเท่า ซื้อกะสามร้อยไปแล้วเท่า สามห้าสามห้าเท่า โอ้ยมันโอเคไว้เป็นยังไงเนาะผมใจราคามันเลย อ่านว่าบ้านเขาบ่ได้ทำนะ
พุ่นแหละสุดพุ่นแหละพี่น้อง
โอ้ยแพงเนี่ยแต่อยู่ซื้อกันหกร้อย มันก็บ่ได้ ไปทำกันกับโตจักได้ใส่แห้งกันเฮาสูบ ลมเข้าเฮาบีบไปก็ ออกสตาร์ทเนาะไปทำกับลมคือกัน
เออมันก็หัก
เออมันก็บ่ได้
แล้ว ช่วงสามปีแล้วก็ใส่
เออ น้ำจะใส่หน่อยใส่หลาย น้ำยาน่ะ
ว้ายเมื่อคืนนี่ให้ออกไปสี ชมให้ไปแต่เฮือนพี่ได้ หมอก็ออกไปสี เจ้านำออกไป เจ้าหน้าผู้เจ้าเข้ามา เข้ามาวิทย์หมอก็เข้ามา เจ้าหมอสีน้อยใช่แล้วบ่จักนะหมอ เจ้า
คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อบ่ พลาดคลิปใหม่ๆของเขยหล่าเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี